สวัสดีค่ะ ได้เวลามาติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหวของจังหวัดกาฬสินธุ์ประจำเดือนมกราคม 2565 กันแล้วนะคะ มาติดตามข่าวแรกกันเลยค่ะ เมื่อวันที่ 8 มกราคม 2565 นายทรงพลใจกริม ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วยประสงค์นิกรจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมลงนามถวายพระพร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา เป็นการร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และพร้อมกันทำความดีถวายเป็นพระราชกุศลในการนี้ด้วย ในวันที่ 17 มกราคม 2565 นายทรงพลใจกริม ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นำศาล ทหาร ตำรวจ ข้าราชการ ประชาชน ถวายพานพุ่มดอกไม้ เบื้องหน้าพระบรมสาทิสลักษณ์พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ประกาศถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชประจำปี 2565 ในวันที่ 18 มกราคม 2565 เป็นวันยุทธหัตถี สมเด็จพระนเรศวรมหาราช นายทรงพลใจกริม ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้นำข้าราชการ เจ้าหน้าที่ศาล ทหาร ตำรวจ ร่วมพิธีถวายราชสักการะสมเด็จพระนเรศวรมหาราช จากนั้น นายสุภสิทธิ์ กเจริญยศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นำจิตอาสาพระราชทาน หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประชาชนจิตอาสากว่า 200 คน ร่วมกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีเพื่อชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ ที่บริเวณสวนสาธารณะกุดยางสามัคคี อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ และในเดือนนี้จังหวัดกาฬสินธุ์ได้มีการประชุมเตรียมความพร้อม เพื่อรับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในการเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ มาพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษามหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ จากนั้นเสด็จเปิดอาคารสิรินสินธุศาสตร์ ณ โรงเรียนคำม่วง อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ ก่อนจะเสด็จไปยังอำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์ เพื่อทรงเปิดโครงการจัดหาแหล่งน้ำช่วยเหลือโรงเรียนพระเทพยานวิสิทธิ์อุดมวิทย์ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 ด้วยความร่วมมือยิ่งของทุกฝ่าย สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายวิเชียรจันทรโณทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เป็นผู้เชิญสิ่งของพระราชทาน เพื่อมอบให้แก่เกษตรกรในจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคสุกร ในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์จำนวน 80 ราย มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทานพร้อมชุดยาและเวชภัณฑ์จำนวน 2,500 ชุด ให้กับราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่ 9 อำเภอของจังหวัดกาฬสินธุ์บรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้น สร้างความสำนึกและปลาบปลื้มในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ จังหวัดกาฬสินธุ์ไม่ได้นิ่งนอนใจต่อสถานการณ์หมูแพง โดยนายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ นายธวัชชัยรอดงาม รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยนายสิริพงษ์วิวัฒน์เกษมชัย พาณิชย์จังหวัดกาฬสินธุ์ และเจ้าหน้าที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดกาฬสินธุ์ ลงพื้นที่ตลาดสดทุ่งนาทอง อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ เพื่อตรวจติดตามการจำหน่ายราคาสินค้า ตรวจสอบไม่ให้มีการฉวยโอกาสขึ้นราคา และกำชับให้พ่อค้าแม่ค้าปิดป้ายแสดงราคาให้ชัดเจนอีกทั้งยังจัดจุดจำหน่ายเนื้อหมูราคาถูกเพื่อช่วยเหลือประชาชน ในการนี้สำนักงานพาณิชย์จังหวัดกาฬสินธุ์ยังเข้มข้นไม่หยุดหย่อน ลงตรวจสถานประกอบการที่มีพื้นที่เก็บเนื้อสุกรชำแหละ โดยการสุ่มตรวจสอบห้องเย็นในพื้นที่เพื่อป้องกันการกักตุนเนื้อหมู โดยไม่พบสิ่งผิดปกติแต่อย่างใดในภาคการเกษตร นายจิรพัฒน์คาดีวี วิศวกรหนุ่มผู้ผันตัวมาเป็นเกษตรกร เจ้าของไร่แสนบุญฟาร์ม ตำบลแซงบาดาล อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ คว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง โครงการคัดเลือกเกษตรกรสำนึกรักบ้านเกิด ประจำปี 2564 ครั้งที่ 13 เชิดชูเกษตรกรไทย มุ่งเน้นให้เกษตรกรไทยได้รู้จักการทำการเกษตรแบบวิถีอินทรีย์ เตรียมพร้อมขยายผลสู่ชุมชน สร้างอาชีพยั่งยืนสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกาฬสินธุ์จัดงานฮักกาฬสินธุ์ 2 ชุมชนท่องเที่ยวนวัตวิถีของดีบ้านฉัน ยกระดับหมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยวทั้ง 18 อำเภอ โดยร่วมนำเสนอของดีและสุดยอดผลิตภัณฑ์ของชุมชน จากหมู่บ้านท่องเที่ยวนวัตวิถี 67 หมู่บ้าน ยังไม่หยุดยังมีกิจกรรมต่อเนื่องกับการส่งเสริมบุคลากรทรงคุณค่า อนุรักษ์สืบทอด ภูมิปัญญาท้องถิ่น สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ สานต่อมรดกล้ำค่ากับกิจกรรมเปิดบ้านศิลปินโอท็อป Artist Rally แพรวากาฬสินธุ์ 2022 เปิดบ้านศิลปินโอท็อปขุนพลผ้าทั้ง 3 ราย ในการนี้นายอุทัยสิงห์ทอง พัฒนาการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้กล่าวถึงการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ว่า เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติศิลปิน ในฐานะที่เป็นผู้อนุรักษ์และสืบทอดมรดกทางวัฒนธรรม เป็นการส่งเสริม สนับสนุนให้แหล่งเรียนรู้และเป็นแหล่งท่องเที่ยว เส้นทางบ้านศิลปินโอท็อปขุนพลผ้ากาฬสินธุ์ ภูมิปัญญาศิลปินสู่คนรุ่นใหม่ ก่อให้เกิดการสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้แก่ชุมชน เรื่องของการป้องกันฝุ่น PM 2.5 โดยทุกหน่วยงานภายใต้สำนักงานเกษตรจังหวัดกาฬสินธุ์ได้จัดงานนำร่องสาธิตเทคโนโลยีการจัดการเศษวัสดุทดแทนการเผา ภายใต้โครงการส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร ปี 2565 จัดงานนำร่องสาธิตเทคโนโลยีการจัดการเศษวัสดุทดแทนการเผา สร้างจิตสำนึกและการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน ลดการทำเกษตรปลอดการเผา ส่งเสริมให้เกษตรกรนำเอาวัสดุเหลือใช้จากการเกษตรมาปรับใช้ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการสร้างมูลค่าและเพิ่มผลผลิต จังหวัดกาฬสินธุ์ถ่ายทอดความรู้เพื่อการซักซ้อมและการใช้แผนปฏิบัติการฉุกเฉินเขื่อนลำปาวสำหรับชุมชนแก่เจ้าหน้าที่กรมชลประทานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อการซักซ้อมและการใช้แผนปฏิบัติการฉุกเฉินให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพโดยได้สมมุติเหตุการณ์แผ่นดินไหวซึ่งการซักซ้อมใช้แผนปฏิบัติการฉุกเฉินเขื่อนลำปาวจะได้เป็นการสร้างความเข้าใจต่อขั้นตอนต่างๆในสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างถูกต้อง ศูนย์ป้องกันและปราบปรามประมงน้ำจืดจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมกับเขตห้ามล่าสัตว์ป่าลำปาวปกครองอำเภอสหัสขันธ์ประมงจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมกันปล่อยทุ่นลอยเพื่อกำหนดแนวเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำที่บริเวณแหลมโนนวิเศษตำบลโนนบุรีอำเภอสหัสขันธ์ โดยร่วมกันติดตั้งป้ายกำหนดแนวเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำและวางทุ่นลอยเพื่อเป็นแนวเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำในพื้นที่แหลมโนนวิเศษตำบลโนนบุรีบ้านโนนวิเศษบ้านโนนสวัสดิ์และบ้านวังมะพร้าวเพื่อเป็นการสร้างความสมบูรณ์ของสัตว์น้ำ สำหรับตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ร่วมกันบริจาคโลหิตเฉพาะกิจเพื่อเก็บสำรองเลือดไว้ช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินผู้ป่วยปกติผู้ป่วยอุบัติเหตุเนื่องจากขณะนี้เลือดสำรองเหลือน้อยโดยจัดขึ้นที่หอประชุมชัยสุนทรและมีผู้ร่วมบริจาคโลหิตจำนวน 80 คน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ตำรวจชั้นผู้น้อยโดยมีการตั้งโต๊ะขายไข่ราคาถูกช่วยลดค่าครองชีพในช่วงของแพงโดยพลตำรวจตรีวรรัตน์มะลิรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์นางพรพันธ์มะลิประธานแม่บ้านตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายอำนวยการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ได้นำไข่ไก่เบอร์1ไข่ไก่ผู้การโป้งสดๆจากฟาร์มมาตั้งโต๊ะวางขายในราคาถูกกว่าท้องตลาดแผงละ80 บาทเพื่อจำหน่ายให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายและลดค่าครองชีพให้กับครอบครัวตำรวจในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ที่ยังแพร่ระบาด และเป็นช่วงที่สินค้าต่างๆมีราคาปรับตัวสูงขึ้นโดยเฉพาะไข่ไก่และเนื้อหมูที่มีราคาแพงขึ้น และนี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในจังหวัดกาฬสินธุ์ทุกท่านสามารถกลับมาติดตามรับชมกันได้ใหม่ในเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ค่ะวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ